ช่วงที่สาม
เรื่องนี้ไปดูคนไข้กับอาการน่าเป็นห่วงห่วงหลายๆเลยล่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไอรินดา ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่ง รถพยาบาลมาส่งคุณป้าแกล้มในห้องน้ำ
คุณป้าล้มในห้องน้ำถูกส่งมาโรงพยาบาลด้วยสภาพแน่นิ่งครับถามอะไรก็ไม่ตอบคนแก่ล้มเนี่ยนะไม่ดีเลยนะรีบตรวจเลยหมอ
ป้าเขาลื่นล้มในห้องน้ำอะครับ ถามอะไรก็ไม่พูด สงสัยสมองจะได้รับความกระทบกระเทือนนะครับ
คุณป้าชื่ออะไรครับ
เอ้าไม่ตอบ
บ้านป้าอยู่ไหนอะ
เฮ้ยนิ่งสนิทเลย
ถ้าจะไม่ดีแล้ว สงสัยสมองได้รับการกระทบกระเทือน เดี๋ยวหมอส่งไปสแกนสมองนะครับ
เออเออใช่ใช่ถูกต้องเลยคนแก่ล้มพูดก็ไม่ได้น่าจะสมองแหละแล้วพอตรวจเสร็จ
นี่คนไข้เขาเป็นใบ้หรือเปล่า
ไม่นะ ป้าเขาก็พูดได้ปกติ
งั้นก็แปลกอะทำไมเขาไม่พูด ผลตรวจทุกอย่างก็ปกติดีนะ
นะ
อ่ะอ่ะป้าป้าป้าเฮ้ยเฮ้ย
ปกติโอ้ย โล่งอีตอนเข้าห้องน้ำเสียหลักก็ล้มลงไปฉันน่ะไม่กล้าขยับเพราะเขาบอกว่าขยับนิดเดียวนะจะเป็นอัมพาตได้ฉันก็เลยเก่งมาตลอดไม่กล้าขยับไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรเลย
ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยป้า
ที่ป้าไม่พูดอะเพราะป้าเก่ง
อ่ะ
กลัวว่าขยับตัวแล้วจะเป็นอัมพาต
เออก็ใช่นะสิ
โอ้ยตกลงไม่เป็นอะไรเลยแค่ไม่พูดกลัวเป็นอัมพาต
นี่ฉันรู้ว่าพูดได้นะฉันน่ะบอกหมอไปแล้วไม่ต้องให้หมอมาซักมาถามนะฉันจะบอกให้ละเอียดจิ๊บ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 ไปเลยโอ้ยฉันรู้ว่าเป็นอย่างนี้นะฉันบอกหมอไปนานแล้วพอล้มลงไปไอ้ขาขวานี่มันเข้าไปไอ้ขาซ้ายนี่มันผ่านธรณีประตูนะแล้วมันพอไม่พ้นฉันก็เลยหน้าคว่ำลงไปแต่เขาไม่เป็นอะไรนะฉันก็ฟาดลงไปหน้าแหกอย่างนี้
เฮ้ยนั่นโอ้เอาซะโอ้โหละเอียดเลยเฮ้ยโอ้ย
มันก็ไม่เป็นอะไรฉันก็เลยเนี่ยฉันก็เลยไม่กล้าพูดไม่กล้าขยับกลัวว่าจะเป็นอะไร
เอาเอาเอาพูดไปต่อยหอยเลยป้าพอก่อน โอ้โหไม่หยุดเลยโอ้ยพอพอเออโอ้ย
หมอได้อยู่ได้ฟังนะ
โอ้ย โอ้ย
อ้าวหมอจะไปไหนล่ะอ้าวเฮ้ยไม่อยากรู้แล้วเหรออีตอนไม่พูดละถามจังอีตอนพูดได้นะก็ไม่อยู่ฟังหมอกลับมาฟังก่อนยังเล่าไม่จบเลย
เอา ตกลง ไม่ต้องเล่าแล้วตกลงไม่เป็นไรแค่เนี้ยจบไปแยกย้ายโอ้ยหมอคงสงสัยนะทำไมต้องเข้าเวรวันนี้วะเหล่า
คนไข้ก็ไม่ตอบอะไร คุณหมอก็กลัวว่าจะได้รับกระทบกระเทือนทางสมองก็เลยทำการสแกนพบว่าไม่มีความผิดปกติอะไรเลย คุณหมอก็เลยสอบถามว่าคุณป้าเนี่ยเขาเป็นใบ้หรือเปล่า ญาติบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร พอคุณหมอแจ้งมาว่าปกติดี คุณป้าเขาพูดออกมาว่าไปเข้าห้องน้ำเสียหลักล้มลง ไม่กล้ากระดุกกระดิก ไม่กล้าพูดอะไรเลย เพราะว่ากลัวตัวเองจะเป็นอัมพาตก็คือไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
คุณหมอรักษาป้าเสร็จแล้วรักษาคุณเจ้าหน้าที่ต่อเลยนะ ไม่รู้หูดับตับไหม้กันหมดหรือยัง
ขอขอบคุณคุณไอรินดาปาลกวงศ์ณอยุธยาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งเจ้าของเรื่องไม่กล้าพูดกลัวเป็นอัมพาต
เรื่องนี้ไปดูการมาโรงเรียนแบบปกติกับเรื่องไม่คาดฝันแบบขั้นสุด
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาอุทาคุณครูโรงเรียนบ้านใหม่ชัยเจริญจังหวัดพิษณุโลกครับ กิจกรรมหน้าเสาธง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เด็กคนนี้ก็เดินมาโรงเรียนตามปกติพอถึงโรงเรียนครูก็ให้เข้าแถวหน้าเสาธงก็เข้าแถวครับ
อุ้ยขอโทษค่ะ
ขอโทษอะไรลูก
แมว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 
แมวใคร
แมวหนูนี่แหละค่ะมันเดินตามมาหนูอะไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวครูเอาตายเลยเข้ากระเป๋าเข้ากระเป๋าเข้ากระเป๋า
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าหนูจะฟังเพลงชาติ
ไม่ต้องฟังเลยแกจะทำฉันซวยไปด้วย
ประเทศไทยรวมละเนี่ยชาติไทย ไอ้เข้าไป
ไม่ต้องร้องเข้ากระเป๋าไป
เอ่อคุณผู้ชมครับเด็กคนนี้ตกใจที่แมวตามมาพยายามยัดแมวเข้ากระเป๋าไอ้แมวก็เด้อโผล่หัวออกมาจนได้ครับเล่นเอาเด็กเหงื่อแตกพลั่กๆเลยกลัวครูว่าแต่สุดท้ายก็ไม่มีครูคนไหนว่าครับเด็กก็เลยได้พาแมวกลับบ้านโอ้ยไอ้แมวนี่หาเรื่องจังเลย
อ่าถึงจะหาเรื่องหนูก็น่ารักนะ
เออน่ารักจริงๆแกเนี่ยน่ารัก
น้องแมวของฉันน่ารัก น้องแมวของฉันน่ากอด ฉันรักของฉันตลอดมันช่างน่ากอดน่ารักจริงจริง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แมวที่เลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับได้เดินตามมาโรงเรียนด้วยโดยที่น้องไม่รู้ตัวครับน้องก็เลยตกใจครับกลัวคุณครูจะว่าก็เลยอุ้มแมวยัดใส่กระเป๋าครับหลังจากที่เสร็จกิจกรรมหน้าเสาธงน้องก็รีบอุ้มแมวกลับไปส่งที่บ้านเหมือนเดิมครับ
แอบเดินตามด้วยแบบนี้สงสัยความคิดถึงเป็นเหตุ
ขอขอบคุณคุณกฤษดาอุทธาครูโรงเรียนบ้านใหม่ชัยเจริญจังหวัดพิษณุโลกเรื่องเอาแมวใส่กระเป๋านักเรียน
เรื่องนี้ไปดูความวังเวงความหลอน ใครขวัญอ่อนห้ามดู
สวัสดีครับผมนายทัศพงษ์เจียนวิจิตรคนในบ้านนั่งเล่นโทรศัพท์กันอยู่ช่วงดึก
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง สี่ห้า คนนี้ทันสมัยมากครับต่างคนต่างก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์อยู่กลางดึกแต่บรรยากาศมันดูวังเวงยังไงพี่กลพี่กลนั้นนี่ เฮ้ยเสียงอะไรอะ ฮะ เสียงอะไร อะไรอะไรอะอะไรอะ อุ้ยอุ้ยมันต้องน่ากลัวแน่เลยถึงกับวิ่งหน้าตื่นขนหัวลุกมาเลยเฮ้ยมีอะไรมีอะไรแกฮะ
ผมผมผมเห็นตู้เย็นมันขยับมีใครไม่รู้โผล่มาจากตู้เย็นผีตู้เย็น
เฮ้ยจริงหรือเปล่าโอ้โหทุกคนขนหัวลุกกันหมดเลย
อะไรอ่ะนะ
อ้าวเฮ้ย แกไปทำอะไรในตู้เย็นฮะ
อ่าก็ผมหิวน้ำผมก็เลยออกมาหาน้ำในตู้เย็นกินน่ะน้ำไม่เห็นนะดิแล้วอยู่ดีๆนะน้าก็ชะโงกมาดูตอนที่ตู้เย็นมันเปิดบังผมพอดีเลย แล้วน้าก็วิ่งออกมาน้าตกใจอะไรฮะฮะฮะ
เออก็ตกใจแกไง อ้าว จากเรื่องน่าตกใจกลายเป็นเรื่องขำซะอย่างนั้น ดูครับ แหม นี่แหละไม่ดูให้ดี ขำกันใหญ่เลยดูเอาเอา เมื่อกี้ยังตกใจอยู่เลยวิ่งหน้าตื่นมาเมื่อกี้เนี่ยโอ้ย คุณผู้ชมดูครับ ผู้ใหญ่ตัวเบ้อเร่อตกใจเด็กตัวนิดเดียว เนี่ยดูโอ้วิ่งหน้าตื่นขึ้นมาเนี่ยกลางวงก็เลยโอ้ตกใจอะไรเนี่ยฮะตกใจ เริ่มต้นด้วยการตกใจ
โอ้ยทำตกใจ นี่มันอะไรทำตกใจ มันคืออะไรยังไงเป็นไปได้ไงทำตกใจจริงๆ
ต่อจากตกใจก็กลายเป็นเรื่องฮาซะอย่างนั้นฮาจริงๆ
นี่หาจริงๆนะจ๊ะ
ก็หาจริงๆนะสิ
ยิ่งดูซ้ำทีกี่ที
แม่
เอาหา
น้ามองไม่เห็นหนูเองอ่ะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ได้ยินเสียงตู้เย็นเปิดเองได้ตกใจขนลุกเคียวสักพักมีหลานเดินออกมาบอกว่าเขาเปิดเองเพราะหิวน้ำจากที่กลัวกลายเป็นขำ
ดีนะที่เห็นว่าเป็นหลานเปิด ไม่งั้นหลวงพ่อเดือดร้อนต้องมาปราบผีตู้เย็นแง่แง่
ขอขอบคุณคุณทัชพงษ์เจียรวิจิตรจังหวัดสงขลาเรื่องตกใจใครเปิดตู้เย็น
พักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาดูต่อครับ